กอบการค่ะพ่อค้าแม่ค้าหรือใครนะคะที่อยากจะรับสินค้าจากทางร้านเราไปขายต่อเนาะพลาดสำหรับรอบนี้นะคะ สวัสดีลูกค้าทาง YouTube Live ค่ะและก็ Facebook Live ด้วยนะคะสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามา อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสวัสดีลูกค้าทาง YouTube Live อีกรอบค่ะ Facebook Live อีกรอบหนึ่งค่ะ ขออนุญาตกดแชร์ก่อนนะคะ แชร์แล้วโอเคค่ะสวัสดีคนดูทั้งสามท่านค่ะ วันนี้รอบบ่ายสองนะคะเป็นรอบสำหรับผู้ประกอบการค่ะพ่อค้านะคะใครที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของทางร้านเรานะหรือว่าอยากมีรายได้เสริมมีอาชีพเสริมนะคะก็ยินดีนะคะทางแนะนำให้คำปรึกษานะคะขอแค่เพียงลูกค้าเปิด ใจตัวนี้ สวัสดีลูกค้าทั้งเจ็ดท่านอยู่กับทางร้าน Two Sisters นะคะวันนี้มิตรจะมีโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวจะขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นนี้เลยค่ะซื้อบาทแรกขึ้นไปค่ะคุณลูกค้าจนถึง ห้าพัน บาทนะคะลดสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ซื้อตั้งแต่ชิ้นแรกเราก็ลดราคาให้เลยนะคะสำหรับที่อยากจะซื้อเป็นสินค้าทดลองก่อนเนาะเอาไปใช้เองหรือว่าจะเป็นผู้เองก็ดีนะคะหรือใครที่อยากจะกำลังหาสินค้าที่จะไปขายต่อเนาะ หนูทดลองไปก่อนหนึ่งคืนหรือจะเป็นผ้าผ้าปูที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะใช้ก่อนได้นะคะราคาลดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อซื้อตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไปจนถึง ห้าพัน บาทค่ะ และก็สำหรับเซ็ตนะคะเมื่อลูกค้ามียอดสั่งซื้อตั้งแต่ ห้าพันหนึ่ง บาทนะคะไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะลดราคาสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะตัวนี้เป็นเซ็ตขนาดค่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถรับเซตนี้ไปได้นะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง สิบห้า ท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่กับทาง Two Sisters เนาะจะมาโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะพ่อค้าแม่ค้านะคะหรือใครก็ได้ค่ะที่อยากจะรับสินค้าเนาะไป ขายต่อโปรโมชั่นนี้ค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยคือโปรโมชั่นจัดใหญ่ค่ะลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าตั้งแต่มียอดสั่งซื้อถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่ง บาทขึ้นไปนะคะโปรโมชั่นนี้คุ้มจริงๆค่ะลดสูงสุดไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอ่าและก็ยังไม่พอเท่านี้นะคะเมื่อลูกค้ามียอดสั่งซื้อครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะลดนอกจากลดราคา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะยังได้การจัดส่งฟรีไปอีกนะคะตัวนี้คุ้มมากๆนะคะพลาดไม่ได้นี้นะคะจัดถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ค่ะสวัสดีลูกค้านะคะใครเข้ามานะคะรบกวนไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะคะอ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวสามารถติดต่อนะคะมาช่องทางนะคะ การติดต่อของทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แอดมินจะขึ้นให้ตรงหน้าจอค่ะ สามารถ add ไลน์นะคะ มาสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ที่ ไลน์ at Twosisters Bedbath นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก็ได้ค่ะ เบอร์ศูนย์หกหนึ่งค่ะ ห้าสี่ห้าค่ะ สามแปดเก้าสองนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้ง สิบหก ท่านค่ะนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ตัดสินใจนะคะ อยากจะแทนจำหน่ายของทางร้านเราหรือรับสินค้าจากทางร้านเราไปขายต่อนะคะ เราก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น digital marketing คอย support ลูกค้าเลยค่ะ มีเป็นแบบนี้นะคะอ่าเปิดเข้ามาก็จะมีเป็นรูปค่ะ แล้วก็มีเป็นของสินค้านะคะ มีตัวสินค้าให้ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไปวางไว้ที่หน้าร้านของลูกค้าเอง หรือว่าจะเอาไปดีลกับทางโรงแรมไปประมาณนี้ไปเสนอราคาแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดสีค่ะ สมุดสีให้แบบนี้เลย ครบถ้วนเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งสมุดสีที่แบบว่าเป็นสีของผ้าขนหนูนะคะ ใครที่แบบอยากจะสั่งย้อมนะคะ ก็หน้าร้านของคุณลูกค้าเองเลยก็ได้นะคะ หรือใครไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็สามารถ พกติดสำหรับไปเสนอขายให้กับโรงแรมรีสอร์ทนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะซิสเตอร์จะทำให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวอย่างผ้าปูที่นอนด้วยค่ะ ตัวอย่างผ้าปูที่นอนก็จะมีทั้งเป็นแบบสีขาวแบบนี้นะคะทอแปดสิบเส้นได้ค่ะ ไปจนถึงสามร้อยเส้นนะคะ จะมีทั้งสีขาวเรียบนะคะ แล้วก็จะมีทั้งสีขาวริ้วนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ให้ไปนะคะหนึ่งชุดนี้ แล้วก็มีเป็นผ้าสีด้วยค่ะ ผ้าปูที่นอนสีนะคะ แบบนี้มีครบเจ็ดสีเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นตัวอย่างนะคะ ใช้สำหรับในลูกค้าได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สอบถามมาทาง inbox นะคะ เพจที่เรากำลังไลฟ์ตอนนี้ได้เลยนะคะค่ะเดี๋ยวจะมีที่อยู่นะคะในการค้าขึ้นให้นะคะ โอเค แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ คือโปรค่ะลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้ามพลาดจริงๆค่ะโปรโมชั่นค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่คืออากรนะคะ ที่ทางร้านซิสเตอร์นะคะ จะให้คุณลูกค้าไปเนาะนอกจากสามารถเอาไปเข้าพบลูกค้าได้เลยนะคะ เตรียมแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แนะนำให้เป็นลูกค้านำบัตรของลูกค้าเองเนาะ ก็คือเตรียมไปนะคะ ถ้าเข้าพบนะคะ ไปหาลูกค้าที่โรงแรมนะคะ แบบนี้นะคะ เตรียมไปได้เลย นี่ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็สำหรับ วันนี้นะคะมินก็จะมีไลฟ์นะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นรอบสินค้าขายเทขายเทราคาถูกจากทางโรงงานเลยนะคะห้ามพลาดนะคะ ช่วงประมาณหกโมงเย็นเดี๋ยวจะมาไลฟ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่อยากจะดูสินค้าเพิ่มเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ทางเพจนะคะ ที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะคะมากมายหลายรายการนะคะ เข้าร่วมโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม อ่า ยี่สิบสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเค เดี๋ยวสำหรับรอบนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะฝากก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในรอบประมาณหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็รบกวนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ และกดติดตามให้ด้วยทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะอ่าสำหรับรอบนี้เดี๋ยวฝากเท่านี้ก่อน พบเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ